ติดตามในทับโลกสมดุลเห็นฟ้าเี่ยใช่ใช่ด้านด้านด้านขวานะครับเนี่ยจะเป็นมุมกว้างนะครับของการส่งตัวตอนนี้ทีออสได้ขึ้นสู่ชั้นนี้แล้วนะครับก็หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราคงได้เห็นเมมเบนนอกครับตอนนี้ได้รับการยืนยันว่าจรวดยังอยู่ในสถานะปกตินะครับ อย네ู่ั้นเจมั้ยประมขติครับสถานการณ์ปกติครับสถานะของตำรวจยังปกติครับดำเนินมาไม่อีครับยตังใจมั้ยริครับ ทีารเทร์ทีหนประมาณกีนาทนะครับผู้ครับเดือนกันยายน6วีนะครับแบบจจะมีการแรบจะดัั้นที่หนึ่งเลยนะครับเราหลังจากนี้ไปเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณ50กว่านาทีนะครับโอเคครับตอนนี้สารการระบปกตินะครับ my I o what look we, we can see yeah. the p80 separation in in live from the cameras it's uh, wow this is incredible. i am very impressed to have witnessed this launch yeah. and so far everything is nominal so it's very good so in, in, the zephyr 23 has ignited so started the uh, the second stage phase, mm -hmm. so in a, in a few seconds you will mm -hmm. have finished mm -hmm. his job, mm -hmm. from the mm -hmm. and then the third stage will continue to, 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 to continue the mission. So now we are waiting uh, for the next uh, announcement, and this follows Project the basic nominal. principle, when it comes to a space launch, you've got to shed as much weight as possible and as fast as possible. Right? yes, indeed. the principle is to, is to get rid of the useless mass as you mm -hmm. can, we separate the first stage, then we soon separate the second one. and um, it, it's uh, the, the basics is when an engine has finished burning and consume its propellant, we just separate it. if we keep it on board, we would bring useless mass into space, and this useless mass is also costly in terms of propellant. so that's why we split a rocket into different stages to be able to get rid of the mass as we go when it's no longer necessary. มีเราก็ถึงเ็นภาพตมูเลือนแล้วนะครับเนื่องจากว่าอันนี้ก็เจ,จ้าหนุ่มเห็นไหว่าเจ้าหนุ่มเวก้านะครับได้ปล่อยตัวเชร์สเตลงไปนะครับด้านล่างจะเป็นไทม์ไลน์นะครับของการเปลี่ยนะครับอันนี้เราหาการปล่อยเชอร์เชสเตอแล้วนะครับปล่อยเชอร์เชสเตอแล้วครับ ทุกอย่างเรามีนองครับทุกอย่างเรามีนอกน,น,น,นะครับทุกอย่างปกติดีครับอ่าจะดีแล้ใช่ไหมครับเรามีการเปิปดฟารริงนะครับสังเกตเราเห็นดาวเทียมของเราแล้วนะครับอันนี้นะครับนักศึกับ

d หรือกฎหมายไม่มีเพลส์ไร้วนปืนที่เลี้ยวฆ่าหันศพ